สวัสดีครับ วันนี้ผมเอาลูกๆของแม่ชาเขียวกับสีฤดู ชุดที่สามของลูกเขานะฮะมาชั่งน้ำหนักดูนะฮะซึ่งชุดแรกกับชุดที่สองผมเลี้ยงแบบ อีกระบบหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการทดทดลองในฟาร์มนะครับแล้วชุดนี้เป็นชุดที่สามที่คลอดมา ชุดนี้เป็นการเลี้ยงแบบว่าอัดอาหารนะครับก็คือให้อาหารเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารหยาบ อ้อยนะครับข้าวโพดแห้งหรือว่าไม้ไผ่นะครับแล้วก็เสริมด้วยหัวอาหารหมูนม ซึ่งผมอ่ะผมจะให้เป็นเต็มเวลานะครับให้ทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมง แล้วก็จะไม่จำกัดอาหารในการให้นะครับเรามาดูว่า น้ำหนักของเขาเนี่ยไปถึงเท่าไหร่นะครับเพื่อ เพื่อที่จะทำการทดลองแล้วก็ดึงศักยภาพโครงสร้างของอ้นสายหิมะออกมาให้มากที่สุดนะครับ เดี๋ยวเรา เลือกตัวใดตัวหนึ่งฮะ ตรงนี้มันจะมี สองสองคอกนะอีกคอกหนึ่งเป็นตัวผู้ตัวเดียวอ้าว แต่นี่ นะ น้ำหนักประมาณเก้าร้อยกรัม นะครับ อายุ สองเดือนราวๆสองเดือนนะฮะสองเดือนหน่อยๆก็ถือว่า ทำได้ดีนะฮะในการดึงศักยภาพ ของโครงสร้างแล้วก็เรื่องน้ำหนักเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ เก้าร้อยกรัมเหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวดึงดึงหางเขาดีกว่า เอาตัวไหนเป็นตัวไหนจำไม่ได้นะหน้าตาคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ ก็โดยรวมแล้วน้ำหนักอยู่ที่ประมาณเก้าร้อยกรัมนะครับ เขาคลอดวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะฮะประมาณอายุสองเดือน กับอีก ห้าหกวันนะถ้าจะไม่ผิด นะครับ แล้วก็เรามาดูอีกชุดหนึ่ง อีกชุดหนึ่งจะเป็นคนละพ่อแม่นะ ชุดนี้ก็เป็นการเลี้ยงแบบว่าอัดอาหารนะครับก็คือ เต็มกำลังในการให้อาหารนะครับแล้วก็เรามาดูว่าน้ำหนัก ไปไปที่เท่าไหร่แล้วนะฮะชุดนี้เนี่ยเขาคลอด ตุลาคมวันที่สิบเก้านะฮะ ตอนนี้ก็ประมาณสามเดือน กว่าๆสิบกว่าวันนะฮะ เดี๋ยวเรามาชั่งดู ตัวไหนจะมา ตัวนี้ป่ะ มาเลย เราดึง นะครับ นี่นะ สามเดือนหน่อยๆหนึ่งกิโล สองร้อยกรัมนะ เกือบเกือบสามร้อยกรัมนะ ก็ถือว่าน้ำหนักโอเค นะครับเพราะปีนี้เป็นการ เอ่อเลี้ยงอ้นสายหิมะแบบว่า อัดอาหารนะฮะแล้วก็ดึงศักยภาพของเขาออกมานะครับ ซึ่งรุ่นรุ่นรุ่นพ่อของเขารุ่นพ่อแม่ของเขาผมจะเลี้ยงแบบอีกระบบหนึ่งนะ อ่าเลี้ยงแบบอีกระบบหนึ่ง แต่รุ่นลูกเลี้ยงระบบนี้ ซึ่งจริงๆปัจจัยน้ำหนักของตัวอ้นนะฮะไม่ว่าจะเล็กหรือว่าจะใหญ่นะครับ อ่าเราไม่ต้องไปกังวลนะฮะเพราะว่าอ้น อ่าเพราะอ้นเนี่ยถ้าเราให้อาหารถึงแม้ว่าเราจะให้อาหารเยอะอัดอาหารนะครับแต่ว่าเขากินน้อยอ่าหรือว่าในระบบย่อยระบบลำไส้ของเขาการดูดซึมไม่ได้ดีมากอ่าไม่ได้นำไปใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ มันก็ไม่สามารถดึงศักยภาพของตัวอ้นออกมานะครับ ก็ไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยอ้นผม ไม่ถึงสามไอ้สามเดือนแล้วยังไม่ถึงหนึ่งกิโลนะฮะไอ้ตัวนี้ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าอ้น แต่ละตัวนะครับการเติบโตนะครับหรือว่า up speed ทางน้ำหนัก เขาจะแตกต่างกันนะฮะบางตัวช่วงเล็กอาจจะโตเร็วนะครับพอไปถึงช่วง หกเจ็ด เดือนอาจจะ แผ่วไปนิดนึงนะครับแล้วก็ไปช่วงไปโตอีกทีนึงช่วง ปีกว่าๆก็ก็มีนะครับเพราะอ้นโตเต็มที่ สมบูรณ์ทั้งภายนอกโครงสร้างภายนอกและภายในระบบอวัยวะภายใน ก็ประมาณสองปีนะครับ นะ ก็ไม่ต้องกังวล ตัวนี้ก็เป็น คอกที่สองของ แม่ชาเขียวกับสีฤดูนะฮะ ชุดนี้ตัวนี้เนี่ยคือผมเลี้ยงแบบ ไม่ได้เหมือนรุ่นน้องเขานะ จะเลี้ยงคนละแบบนะ ตัวนี้คือดูจากรูปร่างโครงสร้าง หัวเขาสั้นนะครับแล้วก็เขาตัวจะป้อมๆ ก็เลยขุนตามสรีระของเขาดีกว่านะครับ น่ารัก ได้ทางพ่อ สีฤดูมาเต็มๆนะฮะ ตัวนี้ชื่อเฉินหลง นะครับ อันนี้ก็คือน้องเฉินหลงนะฮะมีสามตัวอีกตัวหนึ่งเป็นคนละคนละชุด นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ เกี่ยวกับอ้นสายหิมะที่ฟาร์มผม กำลังพัฒนาอยู่นะครับ